เด็กสร้างไอเดีย อืมสีเทียนเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปใช้ทำอะไรดีนะ อืม
อ้าวพี่เกณฑ์ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับพี่โบเต้ พอดีว่าพี่เกได้สีเทียนมาค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ว่าตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปใช้ทำอะไรต่อดี พี่โบเต้พอมีไอเดียไหมครับ
อื
อื
ม
ม
อ่า นี่ไงล่ะ
ไม้จิ้มฟันเนี่ยเหรอครับ พี่โบเต้จะไปใช้ทำอะไรเลยเหรอ
แหมพี่เกณฑ์ไม่รู้ซะแล้วว่าสิ่งนี้ใช้ทำอะไรได้ น้องๆรู้กันไหมครับว่าไม้จิ้มฟันชิ้นนี้สามารถทำงานศิลปะอะไรได้ นะ อยากรู้กันใช่ไหมล่ะครับงั้นเราไปดูกันในรายการเด็กสร้างไอเดีย
เด็กสร้างไอเดีย
โอเคนะครับแล้วเราก็กลับมาแล้วพร้อมกับอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะของพี่เกณฑ์และพี่โปเต้นะครับจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันอย่างแรกนะครับไม้จิ้มฟัน อย่างที่สองนะครับกระดาษร้อยปอนด์
เรื่องสุดท้ายนะครับ สีเทียนที่พี่เกเตรียมมานั่นเอง
เย
เย้้
โดยขั้นตอนแรกนั้นจะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกของเรานะครับก็คือการนำสีเทียนลงไประบายบนกระดาษของน้องๆทุกคนเลยนะครับ
ว่าแต่สีเทียนของพวกเราเนี่ยมีเยอะขนาดนี้ เราควรใช้สีอะไรดีครับพี่โปเต้
ถ้าเป็นพี่โปเต้พี่โปเต้จะเลือกจากสีที่ตัวเองชอบที่สุดเลยครับอย่างของผมผมชอบสีฟ้าที่สุดเลยแต่ว่าน้องๆทุกคนอย่าเพิ่งเอาสีดำลงไปนะครับเพราะว่าเราจะใช้ในตอนสุดท้าย
งั้นเองสินะครับ งั้นพี่เกณฑ์ขอเลือกสีเหลืองละกัน เพราะว่าพี่เกณฑ์ชอบสีเหลืองมากเลยไงล่ะ
หลังจากที่พี่เกณฑ์และน้องๆทุกคนเลือกสีได้แล้วก็นำไประบายบนกระดาษให้เต็มเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่พี่เกณฑ์และพี่โปเต้นั้นระบายสีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเรานั้นก็ต้องเอาสีดำมาระบายให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะครับ
อ้าวพี่โปเต้อย่างนี้ถ้าเราเอาสีดำมาระบายให้เต็มหน้ากระดาษ อย่างนี้สีที่เราระบายกันมาตั้งนานมันจะไม่เสียเปล่าเหรอครับ
ไม่เป็นห่วงแน่นอนครับเพราะว่าเรานั้นมีทีเด็ดเด็ดท้ายแล้ว
อ๋องั้นเองเสร็จนะครับ งั้นพี่เกจะเริ่มระบายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการถมสีดำลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่มันดำซะแบบเราไม่เห็นสีเดิมเลยนะเนี่ย ว่าแต่พี่โปเต้เราสามารถเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยมาทำอะไรกับผลงานนี้ได้เหรอครับ
เราเนี่ยก็จะเอาไม้จิ้มฟันเอาไปวาดรูปได้ครับ
วาดรูปด้วยเหรอครับ เหมือนกับสมุดขูดในสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องลองรู้ไหมครับว่าสมุดขูดมันเป็นยังไง แหมเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเองครับ และตอนนี้เราก็วาดรูปเสร็จแล้วนะครับ
เย
เย้
้
เราไปดูกันว่าเราวาดรูปอะไรไปบ้าง
เรามีรูปคุณพระอาทิตย์กำลังยิ้มอยู่ รูปเด็กๆกำลังวิ่งเล่น แล้วก็มีบ้านพักด้วยนะครับ ส่วนน้องคนไหนที่ทำตามพี่เกดและพี่โปเต้แล้ว สามารถส่งมาอวดให้พวกเราดูได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ทางรายการเด็กสร้างไอเดียลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เด็กสร้างไอเดีย บ๊ายบาย เด็กสร้างไอเดีย